ขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะจัดส่งสินค้าให้กับคุณพี่สุนันท์ค่ะ คุณลูกค้าอยู่อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาเลือกซื้อเลือกช็อปนะคะ เป็นผ้าตัดชุดค่ะ ผ้าตัดชุดนะคะ ผ้าไหมลายแพรวาสีดำสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจเซตนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เซตนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ได้อีกหนึ่งเซตนะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยเซตนี้เป็นผ้าตัดชุด ผ้าไทย ผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอคุณลูกค้าคะขนาดหน้าผ้าสำหรับผ้าลายตรงนี้คุณลูกค้าคะขนาดหน้าผ้านะคะ ลักษณะผ้าจะเป็นแบบนี้นะคุณลูกค้าคะขนาดหน้าผ้านะคะหนึ่งร้อยเซนติเมตรขนาดหน้าผ้านะคะหนึ่งร้อยเซนติเมตรค่ะ ความยาวตรงนี้อยู่ที่สองเมตรเลย ความยาวตรงนี้อยู่ที่สองเมตรเลยค่ะคุณลูกค้าจ๋าสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ ได้อีกหนึ่งเซตได้อีกหนึ่งท่านนะคุณลูกค้าขาเก้าร้อยเก้าสิบบาท จัดโปรสุดพิเศษให้เลยค่ะคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา ซึ่งคัดเลือกคัดสรรมาให้อย่างดี ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะ สวยสวยมากคุณลูกค้าขาต้องขอบอกก่อนว่าสวยมาก แต่ต้องขอบอกก่อนว่าอีกหนึ่งอย่างก็คือเป็นผ้าไหมสังเคราะห์เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องนะ คุณลูกค้าขาเนื้อผ้าดี เนื้อผ้านิ่มๆค่ะ คุณลูกค้าขาไม่ได้แบบว่าแข็งกระด้างแข็งทื่อจนเกินไปนะ คุณลูกค้าขานี่เลยค่ะ เนื้อผ้าก็จะมีความอยู่ทรงอยู่ตัวเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง คุณลูกค้าขาเป็นเนื้อผ้านะคะ รุ่นเดียวกับผ้าสีพื้นตรงนี้แหละค่ะ เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอสำหรับผ้าสีพื้นตรงนี้เพราะว่าเป็นผ้าตัดชุดเนาะผ้านะคะที่เป็นผ้าพื้นตรงนี้ใช่ไหมคุณลูกค้านะเลือกที่เป็นผ้าลายค่ะ แล้วสำหรับผ้าที่ตัดเสื้อนะคะ คุณลูกค้าขาเป็นผ้าสีพื้นสีดำสนิทแบบนี้เลย ขนาดหน้าผ้าหนึ่งร้อยเซนติเมตรความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เช่นเดียวกัน สั่งซื้อเฉพาะผ้าไปตัดเสื้อได้ไหมได้เลยค่ะ คุณลูกค้าขาสี่ร้อยเก้าสิบบาทผืนนี้ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ นุ่มก็จะมีถุงผ้านะคะ ถุงผ้าขาวม้า ถุงผ้าขาวม้าใบใหญ่ๆ แถมให้ฟรีอีกหนึ่งใบด้วย สำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทย ซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าอยากได้เป็นชุดดำทั้งชุดใช่ไหม อยากได้ชุดดำเป็นทั้งชุดวันนี้คุณลูกค้าคะสั่งซื้อผ้าสองชิ้นสามารถตัดได้หนึ่งชุดค่ะ เก้าร้อยแปดสิบบาทจ้า ผ้าหนึ่งผืนนะคะ สามารถนำไปตัดเสื้อได้หนึ่งตัวคุณลูกค้าค่ะขนาดหน้าผ้าหนึ่งร้อยเซนติเมตรความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรค่ะ ถ้านำไปตัดเป็นผ้าถุงใช่ไหมก็ใช้หนึ่งผืนเช่นเดียวกัน ดังนั้นถ้าคุณลูกค้านะคะ อยากได้ชุดดำอยากได้ชุดดำหนึ่งชุด คุณลูกค้าขาที่เป็นผ้าพื้นทั้งหมด คุณลูกค้าต้องสั่งซื้อเนี่ยผ้าผืนนี้สองชิ้นนะ รับผ้าไหมสีพื้นสองชิ้นแจ้งกับแอดมินแบบนี้ได้เลย คุณลูกค้าค่ะเก้าร้อยแปดสิบบาท เก้าร้อยแปดสิบบาท สามารถนำไปตัดชุดได้หนึ่งชุดค่ะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะนำไปตัดเป็นชุดเดรสเนาะ คุณลูกค้าอยากตัดเป็นชุดเดรสสั้นหรือว่าเดรสยาว คุณลูกค้าก็สั่งซื้อนะคะสองชิ้นไปได้เลย เพราะว่านะคะ คุณลูกค้าส่วนใหญ่ตอนนี้นะ ที่สั่งตัดจะตัดเป็นแขนสามส่วน จะตัดเป็นแขนยาวเยอะมากๆ ดังนั้นค่ะนุ่มก็จะขอแนะนำให้ซื้อสั่งซื้อไปเลยสองชิ้น คุณลูกค้าก็สามารถนะคะบอกช่างเลยว่าวาง pattern ได้ตามสะดวกเลยนะ คุณลูกค้าค่ะมันไม่ได้มันจะได้แบบว่าไม่จำกัดผ้าไม่ limit ผ้าจนเกินไปสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยงานผ้าไทยสวยๆแบบนี้เรามีหลากหลายเฉดสีสำหรับผ้าไทยลายแพรวาเดี๋ยวคุณลูกค้านะคะเตรียม ซี เอฟ Capture หน้าจอได้เลยขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะที่เลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามากันเยอะเลยสำหรับงานผ้าไทยผ้าไหมสวยๆนะคะผ้าไหมลายแพรวาสวยงามมากๆถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยจะรับเป็นเซตแบบนี้เก้าร้อยเก้าสิบบาทยังได้อีกหนึ่งท่านนะ ยังมีให้เลือกชมเลือกช็อปอีกหนึ่งท่านอีกหนึ่งเซตคุณลูกค้าค่ะเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะหรือว่าคุณลูกค้านะคะอยากได้เฉพาะผ้าสีพื้นอยากได้เป็นชุดนะคะเป็นสีพื้นทั้งหมดจะนำไปตัดเป็นทรงไทยเรือนต้นจะนำไปตัดเป็นทรงไทยจิตรดาวันนี้คุณลูกค้าสั่งซื้อสองชิ้นได้เลยเก้าร้อยแปดสิบบาทเก้าร้อยแปดสิบบาทนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยและที่สำคัญมากไปกว่านั้นนุ่มเนาะอยากให้พี่ๆนะคะได้มีชุดไทยสวยๆอยากได้ให้เลือกใช้นะคะผ้ารุ่นนี้เพราะว่านะคะนุ่มนะคะได้ใช้นะคะแล้วใส่ไปร่วมงานนู่นนี่นั่นคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะเนื้อผ้าใส่สบายไม่ร้อนซักเครื่องได้แล้วก็สีไม่ตกคุณลูกค้าขาไม่ต้องอายใครเลยเป็นงานผ้าไทยใส่สบายไม่ร้อนค่ะถ้ารับวันนี้สองชิ้นสองผืนเก้าร้อยแปดสิบบาทใช่ไหมนำไปตัดได้หนึ่งชุดนะคะทรงไทยจิตรดานะคะคุณลูกค้าจ๋าเก้าร้อยแปดสิบบาทวันนี้นะคะนุ่มก็ขออนุญาตแถมผ้าขาวม้าไปให้ฟรีอีกหนึ่งชิ้นด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะหรือว่านะคะคุณลูกค้ามีโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งเนาะตอนนี้กำลังรับดูรับชมนะคะช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราผ่านทางสมาร์ททีวีคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตคุณลูกค้าคะวันนี้คุณลูกค้านำโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ นำมาเพิ่มเพื่อนด้วย คิว อาร์ Code ค่ะนำมาเพิ่มเพื่อนด้วย คิว อาร์ Code ได้เลยสแกนตรงนี้ได้เลยนะคุณลูกค้าคะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะหรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆนะคะจากร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะคะทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเรารับสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มคุณลูกค้าขาพื้นที่ห่างไกลนะคะปกติจะบวกเพิ่มห้าสิบบาทใช่ไหมแล้วก็จังหวัดท่องเที่ยวก็บวกเพิ่มอีกสามสิบบาทคุณลูกค้าขาซึ่งนะคะค่าจัดส่งค่าเก็บนู่นนี่นั่นอีกเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมแต่ทางร้านของเรานะคะ service บริการให้คุณลูกค้าคนพิเศษของเราทุกๆท่านขอเพียงแค่กดไลค์กดติดตามกด subscribe ค่ะทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราแค่นั้นเองคุณลูกค้าขาวันนี้นะคะก็จัดส่งนะคะไปให้กับคุณพี่สุนันท์ค่ะคุณลูกค้าอยู่อำเภอหาดใหญ่ค่ะจังหวัดสงขลาเลือกซื้อเลือกช็อปนะคะผ้าตัดชุดผ้าไทย ลายแพรวาสีดำหนึ่งเซตคุณลูกค้าขาได้เลยค่ะ เก็บเงินปลายทางหน้าบ้านเนาะเก้าร้อยเก้าสิบบาทวันนี้นะคะ ก็มีนะคะผ้าขาวม้าค่ะ มีผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายสวยๆนะคะ แถมไปให้ใช้ฟรีอีกหนึ่งผืนด้วยขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ อย่าลืม กดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วเข้าไปดูเข้าไปชมรีวิวสินค้าที่มีมากกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน รีวิวนะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะ ขอบพระคุณค่ะ ให้ทางร้านตัดด้วยเหรอ ค่าผ้าพร้อมค่าตัดอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ ค่าผ้าพร้อมค่าตัดนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ สองพันห้าร้อย เอ่อ สองพันห้าร้อย บาท งานสั่งตัดมีโอนมัดจำ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วอีก หนึ่งพัน บาทนะคะ เวลาตัดเสร็จนุ่มก็จะส่งรูปให้คุณลูกค้าดู คุณลูกค้าก็โอนในส่วนที่เหลือค่ะ ส่วนค่าจัดส่งนะคะ พื้นที่ห่างไกลจังหวัดท่องเที่ยวอะไรใดๆ ทางร้านของเรา service ให้เลย ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลย อย่าลืมนะ นำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ค่ะ ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาให้นุ่มด้วยนะคะ สนใจสินค้ารุ่นไหนแบบไหนบอกนะ อยากตัดชุดไทย อยากตัดเป็นชุดเดรสนะคะ ใส่สบายๆ คุณพี่นะคะ แจ้งรอบอกรอบเอวสะโพกนะ รวมไปถึงความยาวแขน ความยาวผ้าถุงนะคะ ส่งมาได้เลย คุณลูกค้ามีรายละเอียดเยอะเท่าไหร่ ยิ่งส่งมาเนี่ยก็คือจะจะเป็นอะไรที่แบบว่าเวลาเราให้ช่างดูเนาะ ช่างเขาก็จะได้ไปเทียบกับ pattern ที่เรามีอยู่แบบนี้ค่ะ เราก็จะได้ไปเทียบเคียงกันนะคะ ตัดออกมาก็จะได้สวย ใส่แล้วก็สวยนะคะ เข้ารูปเข้าทรงสวยงามค่ะ เข้ารูปแต่ไม่รัดรูปใส่สบายๆนะคะ สวมใส่ไปทำงานในวันผ้าไทย หรือว่าสวมใส่ออกงานได้เลย ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณคุณพี่สุนันท์ คุณลูกค้าอยู่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาจ้า